พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มกราคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงห้า องศา กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลง โดยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ในระยะแรกๆ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน สำหรับภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศากับมีลมแรง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางนะครับ ต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด ห้า วันล่วงหน้านะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำ ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ภาคกลางไม่มีฝนตกนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา ภาคกลาง มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และสุดท้ายนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกไม่มีฝนตกครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อย จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนข้อมูลชุดสุดท้ายนะครับ จะเป็นการคาดหมายอากาศรายภาค หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ภาคเหนือครับ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มกราคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งนะครับ ส่วนมากทางตอนบนของภาค และในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศา สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ แล้วก็มีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามถึงสิบสอง องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงห้า องศา โดยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคมจะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตอนบนของภาคนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง แล้วก็จะมีอุณหภูมิลดลงนะครับ หนึ่งถึงสาม องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบเอ็ด องศานะครับ บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสอง องศา ภาคกลางนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีหมอกหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศานะครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศา ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา โดยจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งนะครับ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ องศา สูงสุด ยี่สิบสี่ องศา ส่วนภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคตลอดช่วงนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศา สุดท้ายนี้นะครับ ก็คงเป็นข้อควรระวังนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก สำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ตลอดช่วงด้วยนะครับ